สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักการปลูกต้นไม้ ไม้ประดับนะฮะที่ปลูกกันในบ้าน แล้วก็ได้ความสวย แล้วก็ได้ความคงทนนะแล้วก็อาจจะขยายพันธุ์ได้ นะแต่ส่วนการดูแลวันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการ เตรียมดินและก็ผสมดิน ที่เหมาะสำหรับ ต้นไม้ประดับทุกชนิด นะฮะ ทำแบบโบราณ นะที่คนเก่าคนแก่ ได้ทำมาแล้วก็ ความนุ่มของดินก็อยู่ได้หลายปี นะฮะโดยที่ดินไม่แน่น นะนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้าน สมัยโบราณ นะฮะ ส่วนการ หาดิน ก็ทั่วๆไป ตามร้านที่ขายต้นไม้หรือดินถุงก็ใช้ได้ นะนั่นคือผสมมาส่วนใหญ่จะครบแล้ว ทั้งใบไม้ทั้งมะพร้าวสับ บางที่ก็มีดินที่เท่าแกบ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะ แต่มาถึงเรา ก็ต้องเพิ่มอีกนิดนึง เพิ่มแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่ สามารถจะทำให้ดิน ไม่แข็งไม่แน่นและก็อยู่ได้หลายสิบปี นะได้หลายสิบปีนะฮะ ยิ่งเป็นกระถางปูนจะยิ่งอยู่ได้นานเพราะว่ายิ่งกระถางใหญ่ๆเหมาะที่สุด ต้นไม้ที่ปลูกประดับตามในบ้านที่ใส่กระถางใหญ่ๆนะกระถางเล็กก็ใช้ได้ นะเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนิดนึง ก็การเตรียมดิน ปลูกต้นไม้ประดับทุกชนิดนะฮะก็ส่วนใหญ่จะเน้นดินที่มันนุ่ม แล้วก็ร่วนซุย เพราะจะทำให้ระบบรากของต้นไม้ทุกชนิด เจริญเติบโตได้ดี นะฮะถ้าเติบโตได้ดี ก็อาจจะแตกหน่อออกดอกให้เราเห็นอันนี้คือการดูแล ต้นไม้และก็การเตรียมดิน นะฮะถ้าดินไม่ดี เราก็ไม่สามารถขุดหรือพรวนดิน ได้ในภายหลังหลังจากเราปลูกไปแล้วนะฮะเพราะถ้าเราปลูกไปแล้วเนี่ยดินก็จะแน่นแล้ว เราจะเอาเสียมไปเอาพลั่วไปแทงเนี่ย มันก็ไม่ได้ นะฮะอย่างที่ผมปลูกเนี่ย ก็คือทุกต้นก็จะงามหมด นะส่วนใหญ่ก็สำคัญที่สุดคือดินที่จะปลูกครั้งเดียวก็จบ แต่ถ้ามันไม่งามหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะไปพรวนดิน จะไปทำอะไรเกี่ยวกับต้นไม้เนี่ยรากก็จะขาดแล้วก็จะทำให้ต้นไม่โต นะคือครั้งแรกนี่สำคัญที่สุด ว่าเราจะอะไรใส่ไปในดิน นะฮะบางท่านก็อาจจะมี มะพร้าวสับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดินนุ่ม นะฮะ แต่มันมีอีกวิธีหนึ่ง ที่ทำให้ดินนุ่มแล้วก็ ทำให้ความชื้นของดิน เก็บไว้ได้นานโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำบ่อย นะส่วนการผสมดินก็ทั่วๆไป เดี๋ยวผมจะลองผสมให้เพื่อนๆดู ส่วนใหญ่จะรู้กันอยู่แล้วว่า ดินยังไงที่ต้นไม้ประดับ ทุกชนิดชอบ นะฮะ ก็อย่างที่ผมเคยทำไปครั้งก่อนอันนี้เดี๋ยวจะทำเริ่มเลยนะฮะ ก็เตรียมกระถางมา กระถาง ก็มีรูก็ปกติ บางท่านก็เอาถ่านใส่ถ้าโบราณนะฮะ จะเอาถ่านใส่บางทีมันไปฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรียพวก เชื้อราพวกอะไรเนี่ยก็มีส่วนช่วยได้ ในถ่าน ถ่านที่หุงข้าว บางทีก็อาศัยก้นๆไป ก็ช่วยได้ นะฮะแต่ ส่วนใหญ่ที่จะเห็นกันที่เพื่อนๆปลูก ไม้ประดับก็คือจะเอามะพร้าวสับ รองก้นไปก่อนไม่ให้ดินมันไหล อันนี้แค่อีกส่วนหนึ่งแต่ส่วนดินที่เราซื้อมาแล้ว ก็ใช้ได้ไม่มีอะไรใช้ได้เลยแต่เพียงแต่เสริมอีกนิดเดียว เสริมอีกตัวเดียวที่โบราณทำนะเดี๋ยวผมจะบอก อันนี้ก็ใส่ดินไปปกติ ดินที่จะปลูกต้นไม้นะอันนี้ผสมแบบ ผสมคลุกเคล้าเข้าไปเลยนะเราไม่ได้ผสม ในถาดต่างหาก แล้วก็มะพร้าวสับ ใส่ไปสัก อย่างละ2ส่วนก็ได้ นะฮะแล้วก็ มะพร้าวสับอย่าลืมต้อง ที่ผมคลิปก่อนๆที่เคยบอกไปวิธีการปลูกต้นไม้ มะพร้าวสับเลยต้องมันบางทีมันมียางแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยางยังไงแต่ โบราณก็บอกว่าควรจะแช่น้ำก่อนและความนุ่มก็จะมี นะฮะความชื้นก็จะอยู่ในนี้เยอะ ดินก็จะไม่แห้งมาก ในมะพร้าวสับก็ผสมไว้กับดิน เพราะต้นไม้ส่วนใหญ่ทุกชนิดเนี่ย ไม้ประดับจะทำแบบนี้ ดินต้องนุ่มระบบรากจะได้เดินไปได้ดี นะฮะการทำให้การเจริญเติบโตของต้นเนี่ยได้ดี นะฮะ ก็ไม่มีอะไรก็มีอยู่แค่นี้ที่เห็นนะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญที่จะมาบอกวันนี้ก็คือ ภูมิปัญญาชาวบ้านคนสมัยโบราณนะ แล้วก็ยิ่งเป็นกระถางปูนกระถางใหญ่ๆเนี่ย กระถางรุ่นเก่าๆเนี่ยอยู่ได้นานๆเนี่ย ควรจะใช้ตัวนี้ นะก็คืออะไรรู้ไหมที่ของที่เหลือใช้นะโฟม ฮะ ไม่มีประโยชน์สำหรับต้นไม้ไม่มีธาตุอาหาร แต่มีประโยชน์ทำให้ดินนุ่ม นี่ฮะโฟมเนี่ยฮะ10-20 ปีก็ยังอยู่ เหตุใดถ้ายังกระถางยังอยู่มีต้นไม้อยู่นะฮะ จะทำให้ดินนุ่ม อันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้านคนโบราณสมัยก่อนที่ทำฮะ โฟมที่เหลือใช้เนี่ย เราก็เอามา ใส่ไปเยอะๆก็ได้มากหรือน้อยก็ได้ไม่เป็นไรก็แล้วแต่เราแล้วก็มาหัก ที่เหลือใช้โฟม เนี่ยก็ใส่เป็นก้อนๆแบบนี้ ก้อนเท่ามะพร้าวสับก็ได้ ไม่มีผลอะไรเลยมีแต่ผลดีคือทำให้ดินนุ่มเนี่ยโฟมเนี่ยฮะ 10-20 ปีไม่มีย่อยสลาย อันนี้ของที่เหลือใช้เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อมานะฮะ โฟมที่ตามกล่องตามอะไรเนี่ยที่เขาใส่ของ พัสดุอะไรมาเนี่ย มันเหลือใช้แล้วก็เอามาใส่ในกระถางต้นไม้ได้ นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะฮะแล้วก็ อย่างนี้ฮะแล้วก็ผสมให้เข้ากัน ก็ผสมให้กับดินเลย นะฮะ บางทีถ้าท่านเคยซื้อต้นไม้เก่าๆมาเนี่ยกระถางเก่าๆเนี่ยแล้วลองเอาดินออกเนี่ย จะเห็นโฟมอยู่ในนั้น แต่ต้องเป็นไม้เก่าๆนะฮะถึงจะเห็นแต่รุ่นใหม่ๆไม่ค่อยเห็น นะผมเคยเห็นหลายครั้งก็ยังงงอยู่ว่า โฟมมันอยู่ในนี้ได้อย่างไรผมก็เก็บทิ้ง ก็จนไปหาข้อมูลมา กับคนแก่ๆที่อายุเยอะๆเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ประดับ เขาก็บอกว่าใส่เนี่ย ทำให้ดินนุ่ม ทำให้ดินไม่ไปติดไม่ไปชิดกัน เพราะว่าความนุ่มของโฟมเขาอ่อนตัวได้เลยนะ ฮะ แล้วก็จะทำให้ระบบการระบายน้ำได้ดีอันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้าน สมัยโบราณที่ทำนะ ใส่ไปได้เยอะไม่เป็นไรไม่มีผลอะไรโฟม แต่ไม่มีสารไม่มีปุ๋ย ในโฟม ให้ต้นไม้แต่ได้ความนุ่ม ดินไม่แข็ง นะอันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้านใส่ไป แล้วก็เอาดินใส่ไปปกติ ผสมขุยมะพร้าวนะฮะแล้วก็ผสมดิน ก็เหมือนกับดินถุงที่เราซื้อมา ก็ได้ แต่เพียงแต่เรา นำโฟมที่เราเหลือใช้เนี่ย ใส่ไป มันจะทำให้ดินนุ่ม นะฮะและก็ ระบบ การเจริญเติบโตดีกว่า นะฮะที่ผมหลายๆต้นผมก็ใส่ด้านหลังผม มันทำให้ดินนุ่ม รากดี ใบก็ออกเยอะ ดอกก็ออกเยอะ นะฮะหน่อก็ออกเยอะอันนี้คือ สำคัญที่สุดคือดินถ้าระบบรากไปดีนะฮะ เขาจะโตได้เร็ว อยากให้เพื่อนๆลองมาใช้ดู สิ่งที่เหลือใช้ สิ่งที่ประหยัด ก็จะมาบอกให้เพื่อนๆแล้วก็ลองนำไปใช้ดูเพราะว่า ส่วนใหญ่จะมีประโยชน์เยอะ นะฮะประโยชน์ ในการดูแล ดิน ให้นุ่มแล้วก็ ทนทำให้ต้นไม้อยู่โตด้วยฮะโตเร็วด้วยความนุ่มของดินสำคัญที่สุดนะก็ใส่ขุยมะพร้าวสับปกติ ใส่ปุ๋ยคอกขี้วัวก็ได้เหมือนทุกอย่างเพียงแต่เสริมโฟมลงไป นะใส่ไปในดิน อันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยโบราณ นะอยากให้เพื่อนๆลองนำไปทำดู เพราะว่าของที่เราเหลือใช้ นะฮะแล้วเราก็จะประหยัดต้นทุน นะฮะ ลองไปทำดู ส่วนปลูกต้นไม้ ก็ไม่เป็นไรก็ปลูกปกติทั่วๆไปเหมือนกับต้นไม้ทั่วๆไปต้นอะไรก็ได้ นะฮะที่มัน ต้นไม้ก็ต้องให้มันที่ว่า พอดีกับกระถางนิดหนึ่งอย่าให้มันใหญ่มาก ต้นที่จะปลูก นะฮะ อย่างต้นนี้ มันก็ต้นไม้เก่าๆเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะบอก นะฮะ ว่าเป็นต้นอะไร เพราะว่าเป็นไม้เก่าๆที่หายาก ที่หลายๆท่านไม่เคยเห็น นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวจะบอกว่าต้นอะไร และเป็นไม้เก่าๆ ที่คนโบราณปลูก นะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปอันนี้ก็คือ จะมาดูวิธีการผสมดินสำหรับ ปลูกต้นไม้ ดินที่ทำให้นิ่มแล้วก็ ทำให้ระบบต้นไม้ได้โตได้เร็ว นะฮะก็อย่างที่บอก นำโฟมที่เราเหลือใช้แล้ว แล้วก็มาใส่เพิ่มไปในดิน ก็จะทำให้ดินนุ่ม10 ปี 20 ปีดินก็ยังนุ่มเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนการปลูก ก็อย่างทั่วๆไปก็ไม่มีอะไร ก็หลายๆท่านก็คงจะรู้อยู่แล้ววิธีการปลูก แต่อันนี้มันจะบอกวิธีการ เพิ่มให้ดินนุ่มเฉยๆนะฮะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูอยู่ในบ้านเรานะฮะ ดินนุ่มต้นไม้ก็โตเร็ว อันนี้ต้นส่วนต้นอะไรเดี๋ยวผมจะบอกคลิปหน้านะฮะเป็นไม้เก่าๆ ที่หลายๆท่านยังไม่เคยเห็น อาจจะยังไม่รู้นะแต่ส่วนใหญ่ก็บางท่านก็รู้แล้ว แต่ไม่ค่อยเห็นต้นไม้ชนิดนี้ เพราะหายไปนานแล้ว นะฮะ ดินที่ผสม ก็ผสมทั่วๆไป นี่แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะฮะ ปากกระถางเนี่ย บางทีถ้าเรา ของที่เหลือใช้นะฮะก็คือคนโบราณอีก จะเอากาบมะพร้าวสับมะพร้าวเนี่ยเปลือกมะพร้าวเนี่ย ที่ปอกแล้วเนี่ย นะหรือมะพร้าวน้ำหอมที่ขายตามตลาดก็เก็บมาได้ นะเก็บมาแล้วก็ เอามาหั่นให้มันชิ้นๆ แล้วก็วางบนนี้ได้ อันนี้คือรักษาความชุ่มชื้นของดิน ให้อยู่ได้นานหลังจาก เรารดน้ำเนี่ยจากปกติถ้าเราไม่ใส่เนี่ย ถ้าโดนแดด พักเดียวก็แห้ง นะฮะต้นไม้ก็จะไม่ค่อยโต เพราะแห้งเกินร้อนเกิน ใบกาบมะพร้าวเนี่ยช่วยได้เยอะก็เอามาปิด ส่วนใหญ่ผมก็จะมาปิดตามบนต้นบนกระถางเนี่ย จะทำให้ต้นไม้มันชุ่มแล้วก็โตได้เร็ว นะฮะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปทำดูของที่เหลือใช้ นะที่คิดว่าไม่มีประโยชน์นะฮะเราก็ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ นะ ลองดูนะ เนี่ยก็แค่นี้ก็ไม่มีอะไร วิธีการปลูกต้นไม้แล้วก็ทำให้ดินนุ่ม ดินนุ่ม ต้นไม้ก็โตเร็ว นะฮะเอามะพร้าวเปลือกมะพร้าวที่ไม่ใช้ เอามาวางข้างบน แบบนี้ฮะ จะรักษาความชื้นได้ดี อย่าให้ชิ้นใหญ่มากนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าหน่อเขาแตกมาเนี่ยเขาจะดันขึ้นลำบาก นะทำไปหลายๆชิ้น นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูเพราะว่า ของอันไหนที่มันประหยัด ก็จะบอก แล้วก็ ไม้ อย่าลืมปัก นะฮะต้องปักกันต้นล้ม ถ้าต้นไม่โยกรากก็จะไปได้ดี นะปักแค่ครั้งเดียวพอ นะอย่างคลิปก่อนๆที่ผมบอกวิธีการปลูกไว้ก็คือนำสายไฟ เพราะมันจะไม่เป็นสนิมแล้วก็เอาไม้ปักอันหนึ่ง นะทำแบบนี้ แค่นี้พอแล้วก็โค้งต้นไว้ ไม่ให้ต้นเขาเอ็น นะฮะคลิปก่อนๆที่ผมทำไว้ แล้วก็มาคล้องปลูกแค่นี้ อันนี้จบวิธีการปลูกต้นไม้ แล้วก็การทำให้ดินนุ่ม นะฮะดินนุ่มต้นไม้ก็โตเร็ว แล้วก็จะทำให้เราประหยัดต้นทุนต้นไม้โตเร็วนะฮะของที่เหลือใช้ก็คือโฟม นะครับอยู่ได้หลายปี ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำดูทำในบ้านเรานะครับ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ถ้าสิ่งไหนที่มีประโยชน์ สูงสุด ก็จะมาบอก ขอบคุณครับที่ติดตามครับ